สาวบ้านๆก็สามารถมีแฟนฝรั่งที่ดี มีแฟนฝรั่งที่มีคุณภาพได้ เจอหลายคนชอบมาพูดว่า สาวบ้านๆน่ะเหรอ จะสามารถมีแฟนฝรั่งที่ดี สาวบ้านๆน่ะเหรอ แต่งตัวธรรมดาการศึกษาก็น้อย ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แล้วจะหาแฟนฝรั่งที่ดีได้ยังไง เพราะทุกวันนี้ฝรั่งส่วนมากเขาก็เลือก เลือกคู่ชีวิต เลือกคนที่เป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาดี มีหน้าที่การงานดี แต่คุณรู้ไหมความเป็นจริงก็มีสาวบ้านๆอีกหลายคนที่เขาได้แต่งงานกับฝรั่งที่มีคุณภาพ ฝรั่งที่มีหน้าที่การงานดี แต่สิ่งที่เขาพูดมามันก็เป็นเรื่องดี ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวบ้านๆ คุณคุณต้องไม่ยอมคำพูดที่เขาบอกว่าสาวบ้านๆธรรมดา การศึกษาน้อยภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่งตัวธรรมดา คุณต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีสามีที่ดี อยากจะออกเดทกับฝรั่งที่มีคุณภาพ ฝรั่งที่มีหน้าที่การงานที่ดี เราจะต้องมาพัฒนาตัวเอง มีเรื่องไหนบ้าง หนึ่ง ภาษาอังกฤษถ้าพูดไม่ได้ต้องพูดให้ได้ เขียนไม่ได้ต้องเขียนให้ได้ เขาบอกว่าเราแต่งตัวแบบธรรมดา เราก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมาแต่งตัวให้มันดูดี มีระดับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าที่มีราคาแพง เสื้อผ้าที่ราคาถูก เราก็สามารถทำให้ดูหรูดูแพงได้ คุณคงจำได้ที่เขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เพราะฉะนั้นอย่าลืมคำพูดนี้เอาไปใช้ค่ะ และต่อมาคุณต้องเป็นคนที่อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเดินสายฝอ เราก็ต้องมีการไปศึกษาไปเรียนรู้ว่าการที่จะเดินสายฝอเนี่ยฝรั่งเขามีนิสัยยังไง เขามีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเป็นยังไงต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาพูดว่าสาวบ้านๆ แล้วก็บ้านๆอยู่แบบนั้น เราจะสามารถหาแฟนฝรั่งที่ดีมีคุณภาพมีหน้าที่การงานได้แน่นอนค่ะ